Hollywood Game Night Thailand
กลับมาแล้วจ้า Hollywood Game Night Thailand นะครับวันอาทิตย์หกโมงยี่สิบนาทีนะครับทางช่อง สาม HD ของเราเกมต่อจากนี้ไปนะครับทีมที่มีคะแนนนำอยู่นะครับก็คือทีมของคุณเฟิร์นนั่นเองเพราะฉะนั้นทีมนี้จะอธิบายเกมให้ฟังว่าทำยังไง
ฟังดีๆ
เฟิร์นจะเป็นคนตอบคนเดียวนะครับว่าชื่อของภาพยนตร์เรื่องนี้หรือละครเรื่องนี้มันคือชื่อว่าอะไรในระหว่างที่สามคนนี้เขาจะยืนอยู่นี้หนึ่ง สอง สามยังไงก็ได้เขาจะไม่พูดชื่อตัวละครเขาจะไม่พูดอะไรทั้งนั้นนอกจากการแสดงเรื่องเรื่องนั้น
ห้ามออกเสียงเลย
ออกเสียงได้เฮ้ยไม่อยากจะเชื่อเลยอ่ะเราจะไม่มีวันตามหาแหวนอันนั้นได้หรอก
อ่ะพอแล้ว
เอออะไรเงี้ยเออหลอดเอาลิงอะไรอย่างงี้เข้าใจป่ะเพราะฉะนั้นพวกเขาจะได้ทำ acting แล้วคุณก็ต้องตอบมาให้ถูกว่าชื่ออะไรเข้าใจแล้วนะ พร้อมไหม
พร้อมครับ
อ่าโอเคเพราะฉะนั้นเดี๋ยวสามคนขึ้นมายืนตรงนี้แล้วคุณเฟิร์นไปอยู่ตรงกลางโซฟาเพราะนี่คือเกมใบ้ทะลุจอ พร้อมนะ เล่นกันเลยจะแบ่งตัวละครจะแบ่งตัวละครกันยังไงได้เลยเตรียมตัว เริ่ม
คุณคุณมีหัวใจของคุณผมมีหัวใจของผมก็พอละ
ฉันจะไปรอคุณที่ทางช้างเผือก
เออ
เอาน้ำแข็งมาสิ
ถูหลังถูหลัง
แข็งมา
ถูหลังฉัน
จันดารา
เออ
อ่า
ร่างทรง
เออ
เฮ้ยเอาไงวะเอาบ้างเอาบ้างเอาบ้าง
เอา
เออ
เออเป็นหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งเข้าไปกลัวจังเลยอ่ะไม่อยากเข้าเลย
บ้านผีสิง
ไม่ใช่อยู่เชียงใหม่
หนังหนัง
ใหม่เออ
เออ
หัวยิงแพนเค้ก
เออ
เออ
อย่ามากับนะอย่ามาอย่านะ
อัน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 อายุไสลาอันอันยุไสลา
ภาคอีสานภาคอีสาน
จังหวัดอย่างจังหวัดอย่าง
ไทยบ้านเดอะซีรีส์
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่แมน
เอานี่ดีกว่าไง
โอ้โห
เออ
Let it go
ไม่ใช่ไม่ใช่
คนละเรื่องคนละเรื่อง
อันนี้อันนี้เป็นหมา
ทะเลทะเลในทะเลเลย
หมาสมุทร
การ์ตูนการ์ตูน
เออ
เออชื่อเรื่องอะไร
ชื่ออะไร
ชื่อเรื่องอะไรชื่อเรื่องอะไรชื่อเรื่องอะไร
ข้ามข้าม
ข้าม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 
เจ้าเสื้อเจ้า
นาเนียสิงโต
ไม่ใช่
น้ำเหมือนกัน
น้ำแม่น้ำโขงแม่น้ำโขง
หมดเวลา นาคี
แม่น้ำโขงมีนาเนีย
คุณได้ไปทั้งหมดเจ็ดเรื่องคูณสองได้สิบสี่บวกของไก่เก้านะครับตอนนี้นำอยู่ยี่สิบสามคะแนน ไม่ต้องห่วงทำได้ดีอ่ะกลับที่ได้ครับดี เห็นวิธีการแล้วพวกคุณพร้อมหรือยังทำการแสดง
พร้อมอ่ะ
ถามเขาพร้อมหรือยัง พี่
พร้อมแล้ว
พี่ไหวไหมเนี่ยดีๆ
ไหวดิ
เออ
สบายมาเลยมา พร้อมแล้วเตรียมตัว ห้ามพูดชื่อตัวละครนะเอาเริ่ม
ที่ปั่นจักรยานน่ะ
จิตใจต้องการ
หนังเด็กหนังเด็ก
แฟนฉัน
พอไม่
เออ
โอเค
อยู่เปิดหนังเอ็กซ์
ไปสู้
ฆ่ามันแต่แรง
ฆ่ามัน กูจะสู้หลังชนฝา
บางระจันบางระจัน
กูจะสู้หลังชนฝาเอาไปไหนแล้ว
เออ
แต่เดเด
ไททานิกไททานิก
แต่เด้
ไททานิกได้
เออเล่นวอลเล่
สตรีเหล็ก
เออ
อ๋อ โอ้
ฟ้าในซีเรียส
เออ
เออ
มือยาวหยิบไหมหยิบมะนาว
ไม่นาค
เล่นละคร
ไม่นาค
พี่พี่มากอยู่ไหนเล่นละคร
เออ เออไปตบแล้ว
เออเล่นละคร
ช้างกูอยู่ไหน
องค์บาก
ช้าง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 ดูไปแล้ว
วิอันนี้อะไรอันนี้อะไรอันนี้อะไร
เฮ้ยเนี่ย
ฮะ
เนี่ยต่อสู้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
เนี่ย เฮ้ย
ยิปมัน
ปุ๊บปุ๊บฮะเออ
ยิบมันถูกต้อง
เออ
ผีมาก็ต้องไปสิ
โอ้ยทยม
เออ
เออ
อุ้ยมีหลบกระสุนงี้
เดอะแมทริก
เออ
โอ้โห
เออ เอออะไรวะ
ไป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 หัวลำโพง
บี ที เอส อะ บี ที เอส
ไปหัวลำโพง
อ่า
ไปหัวลำโพงไปขึ้นอะไรดี
จึ๊ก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 จักจึ๊กจักจึ๊กจัก
รถไฟรถไฟฟ้ามาหาเธอ
อ่า
เออ
โหน้ำลาย
เออ
อุ้ยอย่างงี้
เอออยู่อินเดียอินเดีย
คังคูใบ
เออ
ล่าสุดเลยล่าสุดเลย
โฟคิง
เฮ้ยเฮ้ยก่อนหน้านั้นก่อนหน้านั้น
หุย หุยหมู่บ้านนี้มีผี
เฮ้ย
หมู่บ้านนี้มีผี
เฮ้ย
บ้านเช่าผู้ชายัน
เฮ้ย
เฮ้ย
เอ้ยตุ๊บตุ๊บตุ๊บเลยตุ๊บเลย
หมู่บ้านนี้มีผี
เวลาเวลาเวลาเอา
ขี้
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
น้ำ
ขี้
เอ้ย
ชื่ออะไร
แตกแตก
อ่า ใช่ไป อย่างบ้าเลยแตก
เว เวลาเวลาร้องไห้น้ำตามันไหลเป็นอะไร
ภาคภาค
พลาด
เอาครับไปครับไป
เอ้ยใครขี่หลัง
โอ้ ถ่ายรูปถ่ายรูป
ชัตเตอร์
อ่ะ
ชัตเตอร์ก็ติดวิญญาณ
เออ
เจ้า
ของรักของ
เจ้านาย
หลอดหลอดระดิง
เจ้านาย
เออ
ข้อสอบ
ชายกำกง
เออ
โอ้โห ได้ด้วยทันเวลาด้วย
ได้อะพอดีเลยอะ โคตรเก่งเลยอะ
ชีวิตไม่ทำอะไรเลย มันดูทุกเรื่อง
เก่งมาก
สุดยอด
มันจับเอกลักษณ์ของหนังทุกเรื่องได้หมด
เก่ง
แล้วมัน
อุ้ย
มาก
มันได้มันได้ยิบมันนะตกใจเลยอะ
นี่ที่ทายเก่งจนนี่เขาสั่ง ตายอยู่เงี้ย ทำได้ไงวะ
เก่งว่ะ
เขาได้ไปเจ็ดใช่ไหมคุณได้ไปสิบสี่ อยู่ดีๆก็แซงเลยสิบสี่คูณสองบวกของไก่หกนะครับตอนนี้นำอยู่สามสิบสี่ต่อยี่สิบสามแล้ว
เฮ้ย
อ่า
อะไรวะทำไมมันเก่งกันขนาดนี้วะพวกเรา
เฮ้ย
พลิกเกมนี้เลยอ่ะ
ผิดคาดมาก
มันพลิกเลยมันพลิกเพราะพี่สมจิตคนเดียวเลยโคตรไวเลยอ่ะ
ใช่ เกมนี้เกมนี้
พี่สมจิตคนเดียว
ใช่
เออ
คนเดียว
เกมนี้ไม่เหนื่อยแต่คอแห้ง
ฮะ
คอแห้ง
อ่าแล้วจัดน้ำแดงให้กุมารทอง
แต่เล่นเก่งขนาดนี้ช่วงหน้าผมมีของขวัญมาให้สำหรับการต้อนรับปีใหม่ของพวกคุณเลยครับกับเกมซุปตาคว้ากล่อง
เกมใบ้ทะลุจอนะครับเกมนี้ผมเล็งไว้เลยพี่ๆเขาจะมาใบ้กันว่าคือทำท่าเป็นการแสดงละครแล้วให้เราทายชื่อหนังเกมนี้เป็นเกมถนัดของผมเลยครับมีข้อหนึ่งครับที่ผมตอบไม่ได้แล้วผมจำได้แม่นเลยพี่บอลเขาใบ้มาทำท่าแบบว่าออกจากทางก้นนะครับมันคือหนังเรื่องว่าธี่หยดผมก็ตอบว่าแตกแล้วพี่ๆสามคนเองก็ใบ้ได้ดีมากครับเกมนี้ครับก็ชนะไปทำให้ผมขึ้นนำนะครับมาเป็นสามสิบสี่ต่อยี่สิบสามเห็นไหมครับผมบอกแล้วฝั่งตรงข้ามก็อย่าแผ่วนะครับ